จอมเทียนนะคะทะเลสวย อึมมาเทิม อายุ18ไม่ใช่เหรอ
นัดพี่สาวมากินข้าวเที่ยงกันนะคะ
Surf Kitchen ใช่ไหมคะ อ่ะพี่ก้อยล้างมือ
กินน้ำนอน
โอ้ยมะพร้าวมะพร้าวอู้
ดีดีโอเค
ของใครของพี่บี มะพร้าว เอาเลยค่ะ จุดๆไปเลยพี่บี
ชื่นใจ
ใช่ อยู่ไทยแลนด์ต้องกินมะพร้าว บรรยากาศร้านอาหาร บ่ายโมงนิดๆหอยลาย อะไรอะไรต้มยำกุ้ง
ต้มยำ
ดูน้ำข้น ซี่โครงหมูทอด
ข้าว
ส้มตำ กูดอาปิชีตค่ะ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ
ดับร้อน ของหนูคืออะไรกันไม่รู้ ของหนูคือทับทิมกรอบ
อาหารบ้าน
ของพี่ก้อย
บัวลอยเผือกค่ะ
บัวลอยเผือกเหมาะสมกับสาว วัยละอ่อน
มาทานด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งก่อนเดินทางต่อนะคะ
สวยงาม พาพี่ก้อยทำบิกินี่ช้อปปิ้ง
อันนี้พี่จะใส่ได้ไหม
มันเล็กไปเหรอ สีชมพูอ่ะสีฟ้าพี่ก้อย สีชมพูพี่บี อันนี้เอา GPS ไป
ไปอีกใช่เหรอ
ใช่ใช่ไหม
ถ้ามันแคบลงแคบลงทุกที
ป้ายไหนไม่เห็นชัดเจน ซ้ายนี่มันมีสองซ้ายนะ หรือเปล่า
นี่ไงตูตู
อ๋อ ตูตู parking
อ๋อทำไมมัน
มันให้เขาต้องไปอีกนะ
Befindet sich das Ziel auf der rechten Seite.
อ๋อนู่นนู่นนู่น
ไปอีกใช่ไหม
โอ้โห
มันไม่ค่อยชัดนะป้ายนะ
มาตอนนี้เพราะมันเห็นถนนหนทางชัดเจน
ตอนกลับอย่ามืดนะพี่บี
นี่แหละเขาจอดรถกันแถวนี้หมดเลย
อ่ะรถจ้ะ
รถทะลักมาอย่างนี้เลยผม
10 โมงถึง1 ทุ่มทุกวัน
ใกล้ๆก่อนถ้าไม่ได้เราค่อยโค้งออกมา นี่เขากลับไปแล้วนี่เขากลับกันละ
โอ้โหรถเยอะนะเนี่ย
เราเพิ่งมา
<laughs> ร้อน
ป้า ไม่ผิดหวังนะคะ
หรือเปล่าพี่ก้อย
เดี๋ยวให้ป้ายแดง หรือเปล่า
หรือเปล่าพร้อม พร้อม พร้อมนะจ๊ะ ไป สำรวจ
บ่าย
ทำไมเขาทำเหมือนสีชมพูแต่ว่าป้ายไม่เป็นสีชมพูนะ
3
Tu Tu Beach ขณะนี้เวลาบ่าย 3:30
เราจะใช้เวลากัน
อันนี้คืออะไร
5 โมง
เราจะดู
กลับไปแล้วก็เลี้ยวเราวิ่งตรงแล้วเข้าบ้านไง
อยู่จนพระอาทิตย์ตกดิน
กลับมาเอารางวัลกันนะคะ
<laughs> ค่ะ
วันไหนตัวไหนรอบนี้ป้า2 ล้านอะ
<laughs> ถ้าถูกป้ารวยเลย
10 ล้านเลยนะป้า
<laughs>
สอง
Tu Tu Beach
ไอบีก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามี beach อ๋อ beach นะรู้แต่ไม่รู้ว่ามีไอ้นี่เพราะว่า
รู้ใช่ไหม
beach แถวเนี้ยเคยมาเดินอยู่แถวบางเสร่
มีไอ้นี่เยอะมากเลยไอ้ surf อะไร
แต่ไม่รู้ว่าเขามี
น่าจะเอาไว้ decoration เฉยๆใช่ไหม Tu Tu Beach
เขาคงเปิดใหม่อ่ะ มีสีฟ้าด้วยนะบี
เฮ้
มันมีสีฟ้ากับสีชมพูด้วยนะ
สีชมพูโอ้ใช่
สีฟ้า
สีคาเฟ่สีชมพูติดต่อด้านนี้ได้นะคะ
เอาต้องเสียค่าเข้าเหรอ
มันมีตั้งแบบสีชมพู
ต้องเสียค่าเข้าเหรอคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บลูกค้ามากี่ท่านครับผม
3
สามค่ะ
สามท่านเดี๋ยวรบกวนลูกค้าเช็คอินให้ผมท่านหนึ่งจะเขียนชื่อหรือสแกนไทยชนะก็ได้นะครับ
อ๋อโอเค เจอล้างมือคนนี้ใครเขียนพี่บีเหรอ
ไปลุย ใช่พี่น่ะเสีย
อันนี้นะครับรบกวนลูกค้าสามท่านสั่งออเดอร์อย่างน้อยหนึ่งท่านต่อหนึ่งเมนูสั่งเมนูอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ
ลูกค้านำบัตรคิวสั่งออเดอร์ด้านในซ้ายมือของลูกค้าจะเจอห้องสีเขียวสั่งเสร็จแล้วลูกค้าค่อยเลือกที่นั่งนะคะ
โอเคค่ะ ต้องเสียค่าเข้าไหมคะ
สั่งออเดอร์อย่างเดียว
เครื่องดื่มสั่งออเดอร์
อ๋ออ๋อโอเค
ใช่ครับผม
โอเค
คิวนานไหมเนี่ยเราไม่มีเวลา
นานไหม
ไม่ครับแค่นำบัตรคิวไปสั่งออเดอร์เรื่อยๆลูกค้าไม่เยอะเท่า
วันนี้คนเยอะไหม คนเยอะเหรอ
อ๋อโอเค
ไหร่ช่วง เห <laughs> ตุการณ์แบบนี้ลูกค้าน้อยครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ โอเค
ชัยชนะ
ขอบคุณค่
ครับ
ยังไง
ะ
ตาความเงา
ไม่เราเขียนแล้วไม่เป็นไรเรา
ได้ครับ
โอเค
เข้าร่วมคนคนละครึ่งด้วยนะครับ
อ๋อเหรอโอ้ขอบคุณค่ะ
อ้าวไม่มีไม่มี
อะไรคือคนละครึ่ง
ไอเสียตังคนละครึ่งอะไรอ่ะเราไม่มีกันสักคน
อ๋อเหรอ ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือคนละครึ่ง
เราคนเต็ม
เราก็ไม่เคย
<laughs>
ครับในห้องสีเขียว
ขอบคุณค่ะ
ห้องสีเขียว
ไม่ห้องสีเขียว
ครับผม
ใบนี้อยู่
สั่งออเดอร์ในห้องสีเขียวนะครับ
เราได้ห้องสีเขียว ไม่เข้า
ไปสั่งเครื่องดื่มห้องสีเขียว
ไม่รู้งง
ชัยชนะเขาสมัคร
<laughs> ตุ๊ตู อ่า
อุ้ ย ลูก
สีชมพู
ดูสิ ห้องสีเขียวอยู่ไหนกัน
อันนี้สีฟ้าใช่ไหมทางโน้นสีฟ้า
สีฟ้านี่ไงสีเขียว
ในสีเขียวอ่ะ เห็นแต่สีฟ้า
สีเขียวนี่ไปสั่งเครื่องดื่มอ๋อนี่ไงผม
ฮะ
ห้องนี้ห้องนี้
เหรอ โอ้ยงงใช่ไหม อ๋อห้องสีเขียวอ๋อเหรอ
ว่าต้องสั่งอันนี้ก่อนเราถึงจะเข้าไปนั่งได้
อ๋อเหรออ๋อโอเค
เราเลือกมุมที่นั่งอะไรก็ได้ไม่มีแอลกอฮอล์เดี๋ยว
ต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
นู่นเรานั่ง มุมสูตร
ใช่ไหม ที่นั่ง สวยงาม
ผมมันมี
เครื่องดื่มเย็นตุ๊ตู่ signature
มีเซนเตอร์
sunset
พี่เอาอันนี้ เฮ้ย
เสาวรสปั่นเหรอ
ไม่เจอคนละสี
Pinky Love Yogurt Sundae
สตรอเบอรี่เอาอะไร
เสิร์ฟในแก้วต้นมะพร้าว
มันไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหม
สับปะรด Blue Hawaii ตุ๊ตู่
Summer เนี่ย
Summer
ใช่
ตุ๊ตู่ Summer
พี่เอาอะไรเอาเนี้ยตูตู summer ยะ
เอาพี่เบียวนั้นใช่ไหม
พี่เอาอะไร
แครนเบอรี่เสิร์ฟในแก้ว mermaid เสิร์ฟในแก้วต้นมะพร้าว
เดี๋ยว
ชาดอกชบา แครนเบอรี่สับปะรด แครนเบอรี่แอปเปิ้ล
พี่เอาอันนี้
Pinky Love Yogurt Sundae ใช่ไหมคะ
ไอบีเอาอันนี้อันนี้อันนี้ปุ๋มเอาไหนลูก
หนูเอาตุ๊ตู่ ตุ๊ตู่แครนเบอรี่ค่ะ โอฮาน่า เอาเค้กไหม ให้มันมีเสียง
ไปเอาอันนั้นอ่ะ
อ๋อแล้วก็กะ
นั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะเลือกได้เลย
โอเคโอ้ยน่ารัก
โอ้ย
มุงมิงงงงิง
มุมนี้สวย
เอา ถ่ายรูปไหม เอาหน้าหน้าไหมพี่บี ใช่
หน้าสุดเหรอ
เอาหน้าสุดเหรอ
ร้อนนะ
เราเน้นวิว
เน้นวิว ผมถ้าไปสีชมพูอะจะได้สีฟ้าด้วย
เหรอ เออโอเคโอเค ตะมุตะมิตะงูตะงี้ ข้างหน้าดีไหม อันนี้โอเคไหมอะ โอเคไหม เอาเรียกแล้วเหรอ ยังไม่ได้นั่งเลย มาจ้ามาจ้ามาจ้า เอาไปทางไหนลุง
พนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟแมส
สวยนะจ้าทุกอย่างสีชมพู
อย่าเพิ่งใช่ไหม
ถอดหน้ากาก
มันจะร่วงมันจะร่วงเดี๋ยวไป
โอเคพี่บี หนูก็มันจะหล่นกันไปโรสค่ะโรส
พี่ จะยืนกับบี
โรส
ไปหามาเร็ว ได้ไง มันไม่เห็นแสงมาเลย
มันไม่เห็นแสง
หืม ยังไงคะโอเค
โรสอะ เอาพี่บีถ่ายแล้วกัน
บีถ่ายนะถ่ายแล้วไง แดดมันอยู่นู่นนะคะ
วิดีโอค่ะ
มาเพื่อสิ่งนี้นะคะ จะได้ชุดว่ายน้ำได้นะ
โรส
ใส่แล้วก็ลงไป
มาพี่บีนั่ง
เหม็นนะเนี่ย
ตูตูบีช กลับแล้วนะคะได้รูปเยอะแยะ มาชั่วโมงครึ่ง